สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ากองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็นำข่าวสารทีมรักมาฝากกันเหมือนเช่นเคยค่ะ แอดมินต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่คอยติดตามข่าวสารและให้กำลังใจแอดมินด้วยดีเสมอมาค่ะ สำหรับ อี พี นี้จะมีข่าวอะไรบ้าง เราไปติดตามกันเลยนะคะ เรามาเริ่มข่าวแรกกับข่าวนี้กันนะคะ งานเข้าไหม สื่อเผยหลักฐาน เรือรับเงินจากท่านชีคเลี่ยงกฎ เอฟ เอฟ พี ล่าสุดเรือใบสีฟ้าอาจต้องเจอปัญหาหนักอีกรอบ เมื่อ Daily Mail สื่อดังของอังกฤษรายงานว่ามีการอ้างอิงหลักฐานใหม่ เป็นอีเมลที่ระบุว่า Manchester City ถือบิลเก็บเงิน สิบสอง ล้านปอนด์จากสายการบิน Etihad Airways เป็นค่าสปอนเซอร์ คาดหน้าอกเสื้อแข่งฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ทั้งที่ราคาที่เอติฮัดจ่ายให้จริงเพียงแค่ สี่ ล้านปอนด์เท่านั้น ส่วนต่างอีก แปด ล้านปอนด์เป็นการจ่ายโดยคนของอาบูดาบี ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเงินลงทุนจากท่านชีคมันซู เพื่อหลีกเลี่ยงกฎ Financial Fair Play หรือกฎทางการเงินของทางยูฟ่านั่นเองนะคะ ทำให้เป็นไปได้ว่าจากหลักฐานนี้ซิตี้อาจเจอข้อหาอีกครั้งจากทางยูฟ่ารวมถึงพรีเมียร์ลีกด้วยก็เป็นไปได้นะคะ งานนี้เราอาจต้องลุ้นหนักกันอีกรอบ หลังจากที่เรือใบสีฟ้าเคยถูกยูฟ่าลงดาบแบนจากการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง ปีจากข้อหานี้ แต่ก็เอาชนะคดีมาได้จากการตัดสินของศาลกีฬาโลกหรือ ซี เอ เอส นั่นเองนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวนี้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเรือของเราเต็งทุกปี เต็งซะจนชินแล้วค่ะ และในปีนี้ก็เต็งอีกตามเคยค่ะ บ่อนดังสุดมั่น ยกเรือเต็งหนึ่งแชมป์ ยู ซี แอล ซีซั่นใหม่ วิลเลียมฮิลค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายชื่อดังของประเทศอังกฤษนะคะ ก็สุดมั่นใจโดยยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้น เป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะทะยานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นใหม่ได้สำเร็จเป็นรูปธรรมค่ะ โดยแมนซิตี้สร้างทีมจนผงาดครอบครองแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ ห้า สมัยในหนึ่งทศวรรษ และสามารถเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ถึงแม้ว่าซิตี้จะได้เป็นรองแชมป์ ยู ซี แอล แต่บ่อนดังก็ยังเชื่อมั่นในประสบการณ์ ยกให้เป็นเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามมาด้วยไบเยิร์นมิวนิกเจ้าของแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน เก้า ฤดูกาลติดต่อกัน ส่วนเชลซีแชมป์เก่านั้นก็เป็นเต็งสาม และลิเวอร์พูลมาเป็นเต็งสี่ กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะ มาเป็นเต็งห้าค่ะ และเพื่อนๆเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับข่าวนี้ เราไปลุยกันต่อกับข่าวนี้นะคะ ซินแคลร์สกิดเรือ หันมาคว้าแทมมี่ดีกว่าที่ราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ เทเวอร์ ซินแคลร์ อดีตปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เชื่อว่าเรือใบสีฟ้าควรจะหันไปล่าตัวแทมมี่ อิบราฮัมมาใช้งานมากกว่าทุ่มเงินมหาศาลดึงแฮร์รี่เคน โดยทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดนะคะ ก็มีข่าวโยงกับเคนอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานะคะ หลังจากกองหน้าทีมชาติอังกฤษแย้มถึงอนาคตที่พร้อมย้ายสโมสรเพื่อพุ่งชนความสำเร็จที่จับต้องได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้นสังกัดของหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ก็วางราคาค่าตัวของแฮร์รี่เคนไว้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปอนด์ค่ะ กระนั้นสื่อบางรายก็แจ้งว่าเรือใบสีฟ้าได้ตกลงสัญญากับนักเตะแล้ว โดยมอบค่าเหนื่อยให้หอกรายนี้สูงถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ติดแค่การเจรจาค่าตัวให้ลงตัวเท่านั้น โดยทางซินแคลร์นะคะ อดีตนักเตะแมนซิตี้และทีมชาติอังกฤษก็มองว่าเรือใบสีฟ้าน่าจะหันให้ความสนใจไปคว้าตัวแทมมี่ อิบราฮัมมากกว่า เพราะหัวหอกจากสโมสรเชลซีนั้นมีค่าตัวเพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ค่ะ แถมสิงโตน้ำเงินครามพร้อมที่จะปล่อยกองหน้ารายนี้ออกไป โดยซินแคลร์นะคะก็ได้กล่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่หนุ่มพอ และภายใต้การนำของโค้ชเป๊ป กัวดิโอลารวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมที่รายล้อม เขาจะเป็นนักเตะชั้นนำนะ ฤดูกาลของเขาที่แอสตันวิลล่า และจากนั้นกลับไปที่เชลซีเขาทำได้ดีมากๆ เขามีประโยชน์และความเร็วของเขา เขาดูยืดหยุ่นตรงแนวการเล่น เขาเป็นตัวจบสกอร์ ไม่มีนักเตะที่สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะในตอนที่อายุ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ปี แต่สำหรับแทมมี่นั้นยังมีอะไรให้พัฒนาได้อีกมากมาย เขาเป็นนักเตะที่ผมอยากเห็นตอนเล่นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มากทีเดียว และเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นเช่นเดียวกับซินแคลร์ไหมคะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ ปอโรแซวเป๊ปอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองเป็นนักเตะเรือใบ เปโดร ปอโร แบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกโรงแซวต้นสังกัดว่าดีไม่ดีเป๊ป กัวดิโอลายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสโมสรทำสัญญากับเขา และตนเองก็ยังไม่เคยได้คุยกับกุนซือทีมเรือใบสีฟ้าเลยสักครั้ง ภายหลังถูกปล่อยยืมตัวตลอด สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะได้ทำสัญญาคว้าตัวปอโรจากกิโรนาด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็ได้ปล่อยให้กับเรอัลบายาโตลิดยืมตัวต่อทันที และในซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งทำสัญญา ห้า ปีกับทีมเรือใบสีฟ้า ก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอีกครั้งไปเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสค่ะ โดยปอโรทำผลงานได้ดีกับสปอร์ติ้งจนถึงขั้นได้รางวัลกองหลังยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคม และเดือนมกราคม ก่อนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกาเป็นหนแรกในรอบ สิบเก้า ปี โดยกองหลังชาวสเปนิชจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นให้กับแมนซิตี้เลยแม้แต่นัดเดียว และอาจไม่มีโอกาสได้ดีบิวต์เลยด้วยซ้ำเมื่อสปอร์ติ้งแสดงความต้องการอยากทำสัญญาซื้อตัวเขาแบบถาวร และเมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคต ปอโรก็ตอบคำถามกับเอโบลาซึ่งเป็นสื่อดังของแดนฝอยทองว่าไม่รู้เลย ผมยังไม่เคยคุยกับเป๊ป กัวดิโอลาเลยสักครั้ง ผมคิดว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสโมสรแจ้งผมเข้าทำงาน แต่พวกเขาจำเป็นต้องตระหนักกับสิ่งที่ผมได้ทำค่ะ และเมื่อถูกถามว่าในซีซั่นหน้าจะเล่นฟุตบอลที่ไหน ปอโรก็ตอบว่าผมพูดอะไรไม่ได้ ผมจะบอกกับคุณได้ก็จนถึงสัปดาห์หน้าแล้ว อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ และมีรายงานว่าสปอร์ติ้งก็มีออปชั่นสามารถเซ็นสัญญากับปอโรได้ในราคา เจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ค่ะและในขณะที่ยังไม่มีโอกาสได้เล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้า ปอโรมีโอกาสถูกเรียกไปติดทีมชาติสเปนนัดแรกไปแล้ว เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ไปต่อกันกับข่าวของไอเมริกลาปอกกันบ้างนะคะ โดยสกายเบ็ดเชื่อว่าเรอัลมาดริดคือทีมเต็งที่จะคว้าตัวลาปอกเหนือบาร์เซโลนา สกายเบ็ดบริษัทเดิมพันถูกกฎหมายชื่อดังก็เชื่อมั่นว่าเรอัลมาดริดขยับขึ้นมามีภาษีดีกว่าคู่แค้นอย่างบาร์เซโลนาในการคว้าตัวไอเมริกลาปอกกองหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยอนาคตของลาปอกในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไม่แน่นอน ก็เนื่องจากว่าการมาของรูเบนดิอาสที่เข้ามาแล้วทำได้ดีเกินคาด ช่วยปรับปรุงแนวรับให้แข็งแกร่ง และเมื่อบวกกับจอห์นสโตนคืนฟอร์มเก่งส่งให้ปราการหลังชาวสเปนหล่นมาเป็นตัวเลือกอันดับสามของเป๊ป กวาร์ดิโอลา และเชื่อว่าเจ้าตัวก็อยากย้ายไปเล่นในลาลิก้าเพื่อโอกาสติดทีมชาติสเปนแบบถาวรค่ะ และก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาถูกยกให้เป็นทีมเต็งหากว่าลาปอกตัดสินใจย้ายกลับลาลิก้าทว่าปัญหาทางด้านการเงินในตอนนี้พวกเขาก็ได้ถูกเรอัลมาดริดที่กำลังเดินหน้าคว้ากองหลังเรือใบสีฟ้าแซงหน้าไปแล้ว โดยสกายเบตก็เชื่อว่าเรอัลมาดริดเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวแนวรับรูปหล่อเรือใบ เต็งสองก็คือแอตเลติโกมาดริดและบาร์เซโลนาตกไปเป็นเต็งสามค่ะ เรามาส่งท้าย อี พี นี้กับข่าวอัปเดตในดีลของแจ็ค กรีลิชกันบ้างนะคะ โดยในตอนนี้แซมลีนะคะก็ได้เปิดเผยว่าเรือใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวกรีลิชและเป๊ปเองก็ต้องการให้เล่นคู่กับเควินเดอบรอยน์นะคะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ณตอนนี้กำลังเจรจาขั้นสูงกับทางแอสตันวิลล่าเรื่องข้อตกลงค่าตัวของแจ็ค กรีลิชอยู่ในเวลานี้ ซึ่งทางเรือใบสีฟ้าก็หวังปิดดีลนักเตะให้สำเร็จตามรายงานของแซมลีนักข่าวชื่อดังของสื่ออย่าง The Athletic โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ต้องการที่จะดึงตัวแจ็ค กรีลิชเข้ามาประสานงานกับเควินเดอบรอยน์ในแดนกลางนะคะ ดังนั้นกรีลิชก็จะเข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงในตำแหน่งของอิลคาย กุนโดกัน หากการย้ายทีมของเจ้าตัวสำเร็จนะคะ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในทุก อี พี และมาคอยคอมเมนต์พูดคุยกัน และอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ